เอานี่พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย
ทำอาหารให้ชิมนี่แหละ ชิมให้หนูหน่อย สามตัวเนี้ย อันไหนอร่อยสุด
อืม แค่สีก็ อืม หืม จืดมากแกได้ปรุงไหมเนี่ย เอาไป จานต่อไปมาเลย
นี่ค่ะชิมดู
โอ้โห อืดมาเลยนะเส้นเนี่ย โอ้โห อืม ไม่หวานไม่เค็มไม่นัวเลย เอาไป
ค่ะ
ไหนลองสุดท้ายดิ เด็ดไหม
ของหนูครบรสแน่นอนค่ะ
ไหน ฉันจะลองชิมดูสิ ที่ว่าเด็ด อืม เครื่องแน่นเหมือนกันนะเนี่ย อืม ไก่ก็นุ่ม เส้นก็นัว ครบรสดีนี่
ก็ Kai Mian Mi มันครบรสนี่นาไหนๆก็ไม่รู้ละ
รู้สิ รสชาติแบบนี้จะมีแบรนด์ไหน ไปเอามาอีกกล่อง ฉันจะเอากลับบ้าน
Kai Mian Mi ไก่นุ่มเส้นนัว อร่อยแบบไม่ต้องปรุง กินแล้วจะต้องร้องขอเพิ่ม